สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในวันแรกของสัปดาห์นะคะ มาเจอกับคุณครูอะไรคะ ใครจำได้บ้าง คุณ Kru Am นั่นเอง เก่งมากเลยค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปทำแบบฝึกทบทวนวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ แต่เอ๊ะ พร้อมกันหรือยังนะ ถ้าพร้อมแล้วสะบัดมือห้าครั้งค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ว้าว เก่งกันมากๆเลย เดี๋ยวไปพร้อมกันเลยนะคะ
อย่างแรกดินสอค่ะ ไม้บรรทัด ยางลบ และสมุดแบบฝึกเขียนภาษาไทย และแบบฝึกอ่านที่ครูให้กับเด็กๆทุกคนไปนะคะ
เตรียมอุปกรณ์กันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมกันเลยนะคะเด็กๆ วันนี้นะคะเด็กๆจะได้ทำตรงกับวันจันทร์ที่ สิบสาม ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เดี๋ยวเขียนไปพร้อมๆคุณครูเลยนะ วอแหวน ไม้หันอากาศ นอหนู จอจาน ไม้หันอากาศ นอหนู ทอทหาร รอเรือ กลัน เว้นนิดนึงนะคะ ทอทหาร สระอี ไม้เอก เลขหนึ่งไทยค่ะ เขียนตัวครึ่งบรรทัดนะคะเด็กๆ เลขสามไทย แล้วก็ทอธงค่ะ เต็มบรรทัดเหมือนเดิมนะคะ ไม้หันอากาศ นอหนู วอแหวน สระอา คอควาย มอม้า เว้นนิดนึงค่ะ พอพาน จุดค่ะเด็ก สอศาลา จุดค่ะ แล้วก็เลขสองไทย เขียนตัวครึ่งบรรทัดนะคะ เลขห้า เลขหก เลขสี่ค่ะ เก่งมากเลย โอเค ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ต้องทำอะไรคะ ตีเส้นใช่ไหมเอ่ย โอเคค่ะเด็กๆ หยิบไม้บรรทัดขึ้นมาแล้ว วางทาบเลยนะคะ เส้นสีแดงด้านหน้าและสีแดงด้านหลังนะคะ แล้วก็ลากเส้นเลยค่ะ เรียบร้อย ต่อไปเรามาดูตรงคำและอ่านค่ะ คัดและอ่านนะคะ อ่ะ เริ่มเลยค่ะ คอควาย ไม้หันอากาศ ดอเด็ก สระแอ ลอลิง สระอะ ออ่าง สระอา นอหนู ไม้เอกค่ะ ออกเสียงว่าคัดและอ่านค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปต่อข้อที่หนึ่งกันนะคะ วันนี้เด็กๆจะได้ฝึกเขียนและอ่านสระอือนั่นเองค่ะเด็กๆ ดูข้อแรกนะคะ เขียนเลขหนึ่งไทยค่ะ ครึ่งบรรทัดนะคะ อย่าลืมนะ ต่อไป ออืออือ เขียนลงไปเลยนะคะ ออ่าง สระอือ แล้วก็ออ่างค่ะ นิ้วสองนิ้วค่ะ แล้วก็วางทาบเลย ทำสัญลักษณ์ไว้นะคะ แล้วก็เขียนต่อไปเลยค่ะ เหมือนเดิม เขียนสี่ครั้งนะคะเด็กๆ วางทับออ่างตัวแรกนะคะ แล้วก็ทำสัญลักษณ์ไว้ค่ะ แล้วก็เขียนเลยค่ะ สระอือมีสองขีดนะคะเด็กๆ อ่า ตัวสุดท้ายแล้วค่ะเรียบร้อยค่ะ ข้อที่สอง เขียนเลขสองไทยไว้ตรงสัญลักษณ์นะคะ แล้วก็ตัวนี้ออกเสียงว่ากออือกือค่ะเด็กๆ จะมีกอไก่ สระอือ แล้วก็ออ่างนั่นเอง ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เขียนให้ตรงกับบรรทัดแรกด้านบนนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะข้อที่สามค่ะ เลขสามไทย ออกเสียงว่า ดออือดือค่ะ ก็จะมีดอเด็ก เด็กๆหมุนหัวแบบนี้นะคะ แล้วก็ลากขึ้นไปเลยนะคะ แล้วก็สระอะไรคะ เก่งมากเลย สระอือ แล้วก็ออ่างนะคะ เขียนให้ตรงกับบรรทัดด้านบนเหมือนเดิมเลยค่ะ เขียนสี่ครั้งนะคะเด็กๆคำสุดท้ายค่ะ เก่งมากเลย มาครึ่งทางแล้วค่ะ ข้อต่อไปข้อที่สี่ค่ะ เลขสี่ไทย เขียนครึ่งบรรทัดนะคะ แล้วก็ตอเต่าสระอือ ออกเสียงว่าตออือตือค่ะเด็กๆ ตอเต่า มีหยักด้วยนะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ สระอือ สองขีดเหมือนเดิม แล้วก็เขียนต่อไปเลยค่ะ คำสุดท้ายค่ะ เรามาต่อกันข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ห้าค่ะเด็กๆ เลขห้าไทยเขียนครึ่งบรรทัดเหมือนเดิมเลยค่ะ คำนี้ออกเสียงว่ามออือมือค่ะ มีมอม้า เด็กๆเขียนพร้อมคุณครูเลยนะ สระอือกี่ขีดคะ สองขีดเก่งมากเลยค่ะ แล้วก็ออ่างค่ะ อีกสองคำค่ะ คำสุดท้ายค่ะเด็กๆ เอ๊ะ หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วเราทำยังไงคะ ใช้ไม้บรรทัดใช่ไหมเอ่ย เก่งมากเลย วางทาบนะคะ เส้นสีแดงด้านหน้าแล้วก็สีแดงด้านหลังให้ตรงกันแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ลากเส้นเลยค่ะ จากนั้นตรงนี้ทำอะไรนะ ใครจำได้คะ ถูกต้องเลยค่ะ เขียนชื่อของเรานั่นเอง ดอเด็กค่ะ แล้วก็จุดค่ะ ผู้หญิงจะเป็นดอหญิง ส่วนผู้ชายจะเป็นตัวอะไรคะ ชอช้าง เก่งมากค่ะ อย่าลืมจุดนะคะเด็กๆ แล้วก็เขียนชื่อของตัวเองตัวเต็มบรรทัดเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะเว้นนิดนึงค่ะเด็กๆ แล้วก็เขียนนามสกุลของเราเข้าไปค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ คำแรกนะคะ ออกเสียงว่า อ อือ อือ คำที่สองค่ะ ก อือ กือ คำที่สามค่ะ ดอ อือ ดือ คำที่สี่ค่ะ ตอ อือ ตือ เก่งมากเลยค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ คำที่ห้า มอ อือ มือ ว้าว เก่งกันมากๆเลยนะคะ เด็กๆทำกิจกรรมแบบฝึกทบทวนวิชาภาษาไทยเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ คุณ Kru Am ยกให้สองนิ้วเลยเก่งมากๆเลยค่ะ คนไหนที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมตรวจความถูกต้องด้วยนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านวิชาภาษาไทยเยอะๆนะคะ จะได้อ่านคล่องๆนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ตรวจทานอีกทีนึงนะคะ หลังจากนั้นถ่ายรูปลงอัลบั้มห้องเรียนเรานะคะ วันนี้คุณ Kru Am ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ